สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาอยู่กับผจญภัยบ้านนอกครับวันนี้มา กู้เบ็ดยามเช้านะครับผมประมาณสามสิบแปดคัน โดยประมาณนะ บวกลบประมาณนี้แหละ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ เออหมายเดิมครับทุกคนช่วงนี้ รอฝนตกหนักๆมาครับช่วงนี้ฝนเริ่มมาแล้วแต่มันยังมารินๆหนักๆยังมาไม่ถึงอ้อมหมู่บ้านผมมาแล้วแต่ ใกล้เคียงเออที่หมู่บ้านผมยังไม่ถึงนะครับ มาดูกันว่าจะหมานไหม นะครับบรรยากาศยามเช้านะครับหมายเดิม โอ้ สวยๆทุกคน หลังแรกก็ไม่ติดนะครับ เขียดยังอยู่เหมือนเดิม เป๊ะๆ เฮ้ย ดูว่าหลังแรกจะมีลุ้นความจริงดูมาสองผมปักไว้ฝั่งนู้นริมคลองฝั่งนู้นมันเหลือสองคัน ปักไว้ ก็ไม่ติดนะครับแต่ถ้าหลังแรกตรงนี้ก็ไม่ติด ดูแล้วเขียดหมดคันนึงอะไรกันนึงเหยื่อยังเหลือนะครับ ก็ปักไว้ค่อยไปเอาตอนกลับ ดูนี่ดีกว่า ลุ้นครับ จะหมานไหม เหมือนน้ำจะลดลงอีกแล้วนะครับ โอ้โหอันนี้ ไม่ติดนะทุกคน อันนี้เบ็ดโค้งไงน่าจะเป็นกระปูครับ กระปูดึง ดึงไปกินครับลักษณะนี้ เดี๋ยวค่อยมากู้นะครับ ค่อยมาว่ากัน เฮ้ยอันนี้มีประเด็นอีกแล้วทุกคน เบ็ดงอครับ ยังไงครับ ติดหรือเปล่าครับ โอ้หลุดอีกแล้วทุกคน เออ หลุดครับ โอ้รอย รอยตีจนหลุด ไม่อยู่ครับ เสียดายทุกคน ไม้นี่คือ ได้ยินเสียงปลาตีใหญ่มากเลยทุกคน บบบบโอ้ ปลาตีโหดมาก แต่ว่า ยัง ยังไม่ได้ครับ เราลุ้นเราลุ้น อันนี้ โอ้โห ไม่ติดนะครับหมดแล้วนะครับ ไม่เหลืออีกคันหนึ่ง อ๋อคันนี้ อันนี้เป็นยังไงครับโอ้ไม่มีติดสักคันเลยทุกคน เฮ้ย ไม่ติดว่าเนี่ยแต่เกี่ยวไม้ครับ เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน ติดไหม โอ้เกี่ยวไม้ทุกคน ไม่มีติดเลยครับ ไม่มีแต้มเลยวิ่งนี้ เสียดายครับ ไปไปต่อครับ มีลุ้นอีกยาวอีกหลายคันนะทุกคน มัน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  ตามหาแต้มแรกก่อนครับ เสียงปลาตีครับ สาธุ ขอให้มีปลาติดเบ็ดเยอะๆด้วยเถิด จัมโบ้จัมโบ้ใหญ่ๆ ใส่งามๆสาธุ ตรงนี้ เป็นไปไงโอ้เหมือนเดิมครับ หมดครับ เหยื่อหมด ปักไว้ตรงนี้ครั้งแรก กระปูกินครับ เฮ้ย อันนี้โอ้โหอันนี้ ติดหรือเปล่ายังไงครับ อุ้ยมันเละเนี่ย เฮ้ยทุกคน ดูดิ ยังอยู่หรือเปล่าครับเดี๋ยวอะไรกินครับ ดูนะครับอะไรกินครับ โอ้ไอช่อนใหญ่ทุกคน โอ้ไซโลงนี่ โอ้โหทุกคน ไซโลเลยทุกคน ดิ้นหมดแรงครับ โอ้ ไซใหญ่อีกแล้วทุกคน ขอดูนะครับจะหลุดไหม ถ้าจับ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะครับ โอ้ตื่นเต้นทุกคน ไซโลไซโล โอ้โห อุ้ย โอ้ดินหนักดินหนัก นี่ครับทุกคนเดี๋ยวกล้องโอ้ย กล้องมันจะเห็นไหม โอ้ สุดยอด ใหญ่มากทุกคน ไปต่อครับเดี๋ยวใส่ถุงนะครับ มาแล้วหนึ่งแต้ม โอ้มันหมานครับทุกคน หนักตึงโอ้ถุงไม่พอครับ ต้องเงอะงัดขึ้นมาบนครับ โอ้ ใหญ่จริงครับทุกคนใหญ่มากเลย โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยครับเดี๋ยว เบ็ดปักไว้นี่ก่อน โอ้โห เบ็ดงอเลยครับ เบ็ดงอเลยครับทุกคน โอ้โหเต็มแรกของหมายนี้ คันนี้ ไม่ติดครับ จะไม่น่าจะไม่ติดเออไม่ติดครับ ไปต่อครับ ต่อไปลุ้นต่อ จะเป็นแบบไหน คันนั้นไม่ติดนะครับ เบ็ดไม่มี action อะไร นะครับมาลุ้นหมายนี้ สามหลัง นะครับ ว่า จะหมานไหม แต่ไม่ได้ยินเสียงปลาตีครับ โอ้โหนี่ ไม่ติดครับ เบ็ดขึ้นมาข้างบน นี้ล่ะ อ้าวไม่ได้ใส่เหรอ ตรงไหน อ๋ออยู่นี่ไม่ติดอีกครับ โอ้ เหยื่อหมดครับ อีกหลังหนึ่ง เอ้า คันนี้มีประเด็นอีกแล้วทุกคน เป็ดงออีกแล้ว ไอ้ยักษ์อีกหรือเปล่า เฮ้ยโอ้ ยังอยู่ทุกคนยังอยู่ ดู action ครับ ดูไซส์ขนาดไหนครับหรือปลาอะไรครับ อุ้ยดึงขึ้นครับ โอ้ไอ้ดุกครับ โอ้โห อันตรายครับลองเงี่ยงให้ด้วยนะครับ สองแต้มนะครับ โอ้หมัน มัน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  โอ้ ข้ามมาฝั่งนี้ครับ หลังแรกไม่ติดครับ เหยื่อหมดครับ เหยื่อหมดเหยื่อหมด โอ้อันที่สองก็ไม่ติดครับ เหยื่ออยู่ โอ้ตรงนี้ไม่ติดเลยครับ นี่หมด นี่ก็หมดครับโอเคตรงนี้หมด กูเบ็ดสักครู่ ดูคันนี้ทุกคน คันนี้คันนี้มันหมูบอย่างนี้ไม่ต้องสืบครับงูครับเพราะผมเห็นแล้วครับคันนี้ เฮ้ยมันนิ่งๆอ่ะ เฮ้ยมีใบไม้ขยับอยู่ทุกคน เอานะ กลัวปลาหลุดก็กลัว เนี่ยเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนแป๊บนึง อยู่ไหม โอ้ยตายแล้วทุกคน โอ้ย โดนแทะครับ โอ้ย้อนแสงเลยทุกคน พระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้พอดี ดูกันครับว่าจะมีมีลุ้นไหม คันแรกเหยื่อเหลือโอ้โหเป็นไปได้ไงครับเหยื่อเหลือครับ ที่สองตรงนี้เหยื่อหมด ไม่ติดครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด มัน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  ตรงนี้ โอ้โหเบ็ดขึ้นข้างบนเลยครับ ไม่ติดครับ เบ็ดขึ้นข้างบนเลยทุกคน ติดเบ็ดขึ้นข้างบน ไม่ติดครับ คันอื่นล่ะ เป็นยังไง action คันอื่นว่าไงโอ้ ตรงนี้ไม่เคยติดเลย ปลาก็ขึ้นดีนะ ปลาไม่กินเบ็ดให้ผมเลย นี่เหยื่อเหลือโอ้ใส่ เฮ้ย นี่เสียงปลาตีตรงเบ็ดทุกคน เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นแล้วมีลุ้นแล้ว มีลุ้นแล้วทุกคน ตรงนี้ โอ้ย เฮ้ยนี่เห็นขาวๆ โอ้ย ปลาอะไรเนี่ยทุกคน ปลาฉลามปลาอะไร ผมไม่รู้จัก ปลาอะไรเอ่ย โอ้แต้มที่สี่ครับแต่ตัวนี้ตายครับ ข้างหน้า ข้างหน้าปลาติดครับ ทุกคนแป๊บนึง ถ้าใครรู้ว่าปลาอะไรบอกด้วยนะครับอันนี้ผมไม่ทราบครับ ไปดูต่อครับ นี่ปลาดิ้นเมื่อกี้นี่ทุกคน ปลาอะไรโอ้โหเยเคถอนข้าวเขาเลยอ่ะ ถอนต้นข้าวเขาเลยครับ ถอนต้นดำให้เขาใหม่ โอ้ไอช่อนครับ ไอ้สวยครับ นี่ครับไอ้สวยครับ ไอช่อนครับ แต้มที่ห้าครับ ไปต่อครับ ไปครับไปต่อครับ ชึบชึบโอ้นึกว่าปลาติด ไม่ใช่ครับคนละที่กัน ตรงนี้เหยื่อหมดครับ ตรงนี้เหยื่อหมด ข้างหน้าเหยื่อหมดครับ เฮ้ยข้างหน้าเบ็ดมันโค้งงั้นนะทุกคน ทำไมเบ็ดโค้งครับ อันนี้ ไม่ติดครับ ไหนเอ่ย โอ้ไม่ติดทุกคน เกาะไม้ครับ เกาะไม้เฉยๆโอ้เสียดาย ชมกันใกล้ๆครับวันนี้ผลงานวันนี้ห้าตัวนะครับ ตัวใหญ่ เต็มแรกครับตัวที่สองปลาดุกนะครับ ตัวใหญ่เต็มแรก ตัวที่สองปลาดุกนะครับตัวที่สาม ปลาช่อนตายนะครับ ตัวสี่ตัวนี้ตัวที่ห้าตัวนี้ สุดยอดครับ ทีครับหมายวันนี้หมายเก่านะครับก็มาซ้ำดูใช้เหยื่อเขียดเหมือนเดิม เหมือนปลาเขาจะเริ่มรู้แล้วนะครับทุกคนถ้ามาอีกครั้งหนึ่งน่าจะต้องเป็นเหยื่อแล้วต้องหาเหยื่อใหม่ๆใส่นะครับเหยื่อจิกหลียังหาไม่ได้เลย อันว่าคลิปนี้ก็หมานครับสุดยอด ได้โคตรไอช่อนตัวหนึ่ง ถือว่าคุ้มครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครอันนี้ก็คนใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับผลักดันได้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนะครับตอนนี้ห้าร้อยยี่สิบเป็นนิดแหละยี่สิบเอ็ดแล้ว นะครับจะดูเมื่อเช้านะครับโอเคคนวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ